สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ จากที่เมื่อวานเนี่ยเราได้เรียนเรื่องภาพพจน์และรสทางวรรณคดีไทยไปนะคะ ซึ่งครูบอกไว้แล้วว่าถ้าหลังจากที่เรียนเรื่องภาพพจน์และรสวรรณคดีไทยเสร็จเนี่ยเราจะมาเรียนในส่วนของวรรณคดีกันนะคะนักเรียนดูเรื่องที่เราจะเรียนกันเป็นเรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนะคะ ชื่อเรื่องเนี่ยกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานเนี่ยชื่อเรื่องก็บอกแล้วมันต้องเกี่ยวกับอะไรลูก เกี่ยวกับอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานผลไม้ต่างๆเนี่ยเราจะมาดูกันว่ามันมีอาหารอะไรบ้างนะคะ ต่อไปพระราชนิพนธ์เรื่องนี้นะคะ โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นั่นเอง รูปแบบคำประพันธ์นะคะ ก็คือขึ้นชื่อว่ากาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน ก็ต้องแต่งเป็นกาพย์เห่เกริ่นนะคะ ด้วย แต่งเป็นกาพย์เห่เกริ่นด้วยโครงสี่สุภาพนะคะ1บท แล้วก็ก่อนที่จะตามด้วยกาพย์ยานี11นะคะ ที่มีเนื้อหาสอดคล้องกันกับโครงบทนำนั่นเองค่ะ แต่งด้วยกาพย์มีโครงสี่สุภาพ เกริ่นนำ1บทนั่นเองค่ะ ความเป็นมาของกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนะคะ ก็คือรัชกาลที่2เนี่ยก็ทรงพระราชนิพนธ์เนี่ยขึ้นเพื่อชมฝีพระหัตถ์ในการประกอบพระกยาหารในการประกอบอาหารนั่นเองของสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี ซึ่งเป็นพระอัครมเหสีนะคะ เมื่อครั้งยังดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้าบุญรอด และพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยก็ทรงดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสรสุนทรนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นความเป็นมาของกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนะคะ เนื้อเรื่องนะคะกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานเนี่ยมันจะมีเนื้อหาความบรรยายและพรรณนาถึงอาหารคาวหวานอย่างที่ครูบอกแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะคะ ซึ่ง เครื่อง อาหารคาวเนี่ยมันจะมีอยู่15อย่างนะคะ อันนี้คือครูรวมมาให้แล้ว15อย่างนะคะ และมีการปิดท้ายด้วยผักโฉมแล้วก็ผักหวานนะคะ วันนี้นะคะให้นักเรียนนะคะเอาหนังสือวรรณคดีนะคะขึ้นมาแล้วจดลงไปในหนังสือเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะถอดคำประพันธ์กัน แล้วนักเรียนก็จดลงไปในหนังสือเลยคำประพันธ์ที่ถอดได้เนี่ยก็จดลงไปในหนังสือเลยนะคะ1เครื่องคาวมี15อย่างได้แก่1แกงมัสมั่นยำใหญ่ ตับเหล็กลวก หมูแนม ก้อยกุ้ง แกงเทโพ น้ำยาแกงขม ข้าวหุง แกงคั่วส้มหมูป่า พล่าเนื้อ ล่าเตียง หลุม รังนกนึ่ง ไตปลา ไตปลานี่เป็นอาหารภาคอะไรลูก ไตปลาเป็นอาหารภาคอะไร ภาคใต้ แซงว่านะคะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยผักโฉมและผักหวาน อันนี้เป็นส่วนของผลไม้ 15 ชนิดนะคะ ในส่วนของผลไม้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียนกันในวันถัดไป แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับของคาวก่อน 15 ชนิดนะคะ ผลไม้ก็มีลูกชิด ลูกตาล ผลจาก มะปราง มะม่วง ลิ้นจี่ ส้มฉุน ลูกพลับ น้อยหน่า ผลเกต ทับทิม ทุเรียน ลางสาด เงาะ แล้วก็สละนะคะ เครื่องหวานเราก็จะเรียนในวันต่อไปเหมือนกัน มี 16 ชนิด 1. ข้าวเหนียวสังขยา เคยกินไหมข้าวเหนียวสังขยา ซาริม ลำเจียก มัสกอต ลุตตี้แผ่นกลม ขนมจีบ ขนมเทียน ทองหยิบ ขนมผิง ขนมเรไร ทองหยอด ทองม้วน จ่ามงกุฎ บัวลอย บัวลอยที่ทุกคนเคยกินอยู่แล้ว ช่อม่วง ช่อม่วง ฝอยทอง อันนี้เป็นของหวานนะคะ ของหวาน เรามาดู อาหารชนิดแรก ก่อนที่จะขึ้นบทนี้เนี่ย มันจะมีบทโคลงสี่สุภาพอยู่นะคะ อีกหนึ่งบทนะคะ เรามาดูอาหารชนิดแรก มัสมั่น แกงแก้วตา หอมยี่รารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกลง แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา บทนี้กล่าวถึงอะไรลูก แกงอะไร แกง มัสมั่นที่ทำไมลูก มีกลิ่นหอมของใบ ยี่รา ว่าเมื่อชายใดเนี่ยได้ลิ้มรสแกงเนี้ย และอยากที่จะลิ้มรสอยู่เสมอ อยากกินอยู่เรื่อยๆนั่นเอง อันนี้คือเป็นแกงมัสมั่นนะคะ แกงมัสมั่น แกงมัสมั่น อันนี้เป็นหน้าตานะคะ หน้าตาของแกงมัสมั่น หน้าตาของแกงมัสมั่น ต่อไป ยำใหญ่ใส่สารพัด วางจานจัดหลายเหลือตรา รสดีด้วยน้ำปลา ญี่ปุ่นล้ำ ย้ำยวนใจ อันนี้เป็นเมนูอะไรลูก เป็นเมนู ยำใหญ่ ที่ทำไมจัดวางเอาไว้ในจานอย่างมากมาย ปรุงรสให้อร่อยด้วยทำไม น้ำปลา น้ำปลาญี่ปุ่นนั่นเอง น้ำปลาญี่ปุ่น อันนี้คือยำใหญ่ ในขณะที่ครูอ่านคำประพันธ์นักเรียนจดตรงนี้ลงไป ในตัวในหนังสือเลยนะลูก ถอดคำประพันธ์อะ ถอดคำประพันธ์ของแต่ละบทเนี่ยหนูจดลงไปเลย จดลงไปในหนังสือนะคะ ต่อไป ตับเหล็กลวกหล่อนต้ม เจือน้ำส้ม โรยพริกเกลือ โอชาจะหาไหนไม่มีเทียบเปรียบมือนาง บทนี้เนี่ยกล่าวถึงอาหารที่ทำไม นางเป็นที่รัก ไม่มีเทียบเปรียบมือนางบอกนางเป็นที่รักปรุงให้ คือตับเหล็กลวกนั่นเอง ที่มีฝีมือของนางใดเนี่ยจะมาเทียบเทียมได้นั่นเอง อันนี้เป็นเมนูตับเหล็กลวกนะคะ ตับเหล็กลวก ก็ถึงนางอันเป็นที่รักที่ปรุงตับเหล็กลวกเนี่ยให้ทาน ไม่มีฝีมือของผู้หญิงคนใดเนี่ยจะเทียบได้ อันนี้จดลงไปนะถอดคำประพันธ์เนี่ยจดลงไป ตรงบทในหนังสือลูก หนูทำเครื่องหมายปีกาแบบเนี้ยทำเครื่องหมายปีกา แล้วก็เขียนตรงนี้ลงไป ถอดคำประพันธ์ หมูแนมแหลมเลิศรส พร้อมพริกสดใบทองหลาง พิษห่อเป็นรางช้างห่างห่อหวนป่วนใจโหย บทนี้กล่าวถึงเมนูอะไรลูก หมูแนมเห็นไหมหมูแนมว่ามีรสชาติทำไมอร่อยรับประทานพร้อมกับพริกสด เห็นไหมพริกสดใบทองหลางที่น้องเนี่ยห่อมาอย่างทำไมประณีตประณีตอันนี้เป็นเมนู หมูแนมนะคะหมูแนม ทำปีกา และถอดคำประพันธ์เขียนลงไปนะคะในหนังสือเลย เมนูต่อไป ก้อยกุ้งปรุงประทิน วางถึงลิ้นดิ้นแดโดยรสทิพย์หยิบมาโปรยหรือจะเปรียบเทียบทันขวัญ บทนี้กล่าวถึงเมนูอะไรลูกเมนู ก้อยกุ้งเมื่อสัมผัสถึงลิ้นเนี่ยก็ทำไมเหมือนได้ริมรสที่อร่อยกว่าอาหารทิพย์อร่อยกว่าอาหารทิพย์อันนี้เป็นเมนูก้อยกุ้งนะคะถอดคำประพันธ์เลยนักเรียนทำปีกานะคะแล้วก็เขียนตรงนี้ลงไป เนี่ยเอาตรงนี้ไปเขียน ในหนังสือเลยนะ เทโพพื้นเนื้อท้องเป็นมันหยองล่องลอยมัน หน้าสดรสครามครันของสวรรค์เสวยรมบทนี้กล่าวถึงแกงปลาอะไรลูกแกงปลาเทโพ ที่มีเนื้อหน้าท้องเนี่ยเป็นทำไมมันหยองเลยมีเนื้อหน้าท้องเป็นมันหยองเลยเมื่อได้ซดน้ำแกงก็เหมือนได้ริมรสอาหาร ของสวรรค์อาหารของสวรรค์นั่นเองนะคะอันนี้เป็นหน้าตาของแกงเทโพนะ ทำปีกาเหมือนเดิมแล้วก็เอาตรงเนี้ยเข้าไปเขียนลูก เอาตรงเนี้ยเข้าไปเขียน ต่อไป ความรักยักษ์เปลี่ยนท่าทำน้ำยาอย่างแกงขม กลอ่อมกล่อมเกลี้ยงกลมชมไม่วายคลับคล้ายเห็นบทนี้กล่าวถึงยามเมื่อได้รับประทานน้ำยาเนี่ยกินกับอะไรลูกแกงขมแกงขมมะระนะคะว่ามีรสชาติที่ทำไมกลมกล่อมอันนี้เป็นน้ำยาหน้าตาน้ำยาแกงขมนะคะ เมนูต่อไป ข้าวหุงปรุงอย่างเทศรสพิเศษใส่ลูกเอ็นใครหุงปรุงไม่เป็นเช่นเชิงมิตรประดิษฐ์ธรรม บทนี้เนี่ยกวีกล่าวถึงอะไรลูกเมนูข้าวหุงที่เป็นอาหารของชาวอิสลามว่าไม่มีใครอีกแล้วเนี่ยที่จะปรุงข้าวหุงได้อร่อยเหมือนนางอันเป็นที่รักนั่นเองอันนี้เป็นหน้าตานะคะ หน้าตาของข้าวหุงหน้าตาของข้าวหุงนะลูก เมนูต่อไปอย่าลืมถอดคำประพันธ์นะลูกอย่าลืมเขียนลงไปในหนังสือ เหลือรู้หมูป่าต้มแกงคั่วส้มใส่ระกำรอยแจ้งแห่งความขำช้ำสวงเศร้าเจ้าตรากตรอมบทนี้เนี่ยกล่าวถึงแกงคั่วส้มใช่ไหมคะแกงคั่วส้มที่มีส่วนผสมของหมูป่าและระกำหมูป่าและระกำนะคะทำให้กวีเนี่ยนึกถึงอดีตที่เคยปกปิดไว้และนึกถึงนางว่าอะไรลูก นึกถึงนางว่าคงจะอยู่ยาก อยู่อย่างลำบากนั่นเองถอดคำประพันธ์นะคะเอาตรงนี้เนี่ยตรงส่วนนี้เขียนลงไปเนี่ยตรงส่วนนี้เขียนลงไปลูก แกงคั่วส้มหมูป่าเมนูนี้นะคะ ช้าช้า พร่าเนื้อสด ฟุ้งปรากฏรสหื่นหอมคิดความยามถนอมสนิทเนื้อเจือเสาวคนบทนี้กล่าวถึงเมนูอะไรลูกพร่าเนื้อสดที่มีกลิ่นทำไม กลิ่นหอมทำให้กวีเนี่ยคิดถึงยามที่เคยกอดนางนะคะคิดถึงยามที่เคยกอดนางและเนื้อของนางนั้นก็มีทำไมลูกกลิ่นหอมเช่นกันอันนี้เป็นหน้าตาของพร่าเนื้อนะคะ เมนูต่อไป ล่าเตียงคิดเตียงน้องนอนเตียงทองทำเมืองบนลดหลั่นชั้นชอบกลยนอยาก นิด คิดแนบนอนนะคะ บทนี้เนี่ยกล่าวถึงอาหารประเภทอะไรลูก ล่าเตียงที่ทำเป็นชั้นๆนะคะทำให้คิดถึงน้องที่นอนอยู่บนเตียงทองจากเมืองบนก็คือเมืองสวรรค์นั่นเองที่ลดหลั่นนะคะเป็นชั้นๆทำให้กวีเนี่ยคิดที่อยากจะนอนกอดนางนะคะอันนี้เป็นหน้าตาของล่า หน้าตาของล่าเตียงหน้าตาของล่าเตียงเขียนนะคะพาปีกาแล้วก็ถอดคำประพันธ์นะคะต่อลงไปนะคะ หลุมเห็นหลุมซุมรุมซวงเศร้า เห็นรุ่มรุมสวงเศร้า รุ่มรุ่มเร้าคือไฟนอนเจ็บใจเจ็บไกลใจอาวรณ์ร้อนรุมรุ่ม กลุ้มกลางสวงนะคะ กล่าวถึงรุมนะคะเมื่อกวีเห็นรุมก็ทำให้จิตใจของกวีเนี่ยร้อนรุ่มนะคะประกอบกับความคิดถึงนางนะคะจึงเหมือนมีคนมาสุมไฟนะคะอันนี้เป็นหน้าตา รุมหอรออุมอรุมเอกรุมนะคะรุม ต่อไปเมนูรังนกนะคะ รังนกนึ่งหน้าสดโอชารสกว่าทั้งปวง นกพรากจากรังรวงเหมือนเรียมร้าง ห่างห้องหวนนะคะ กล่าวถึงอะไรลูก รังนกที่ทำไมหน้าสดเหลือเกิน เพราะว่ามีรสชาติที่ทำไมลูกอร่อยกว่าอาหารทั้งหมดนะคะ เปรียบเทียบว่านกเนี่ยมันพรากมาจากรัง ก็เหมือนกับกวีนะคะ ในขณะนี้ก็ต้องพรากจากนางเช่นกัน เมนูรังนกนะคะ ต่อไป ไตปาเสแสร้งว่า ดุจวาจากระบิดกระบวน ใบโศกบอกโศกครวญให้พี่เคล้าเจ้าดวงใจ บทนี้เนี่ยเป็นบทเปรียบเทียบไตปากับแซงว่านะคะ ไตปา เปรียบเทียบ ไตปากับแซงว่าว่าเหมือนดังวาจาของน้องที่แกล้งเจรจานะคะ กระบิดกระบวนเห็นไหมกระบิดกระบวน ครั้นแลไปเห็นใบโศกก็ทำให้กวีเนี่ยต้องโศกเศร้า เห็นไหมต้องโศกเศร้าเพราะรอเวลาที่จะได้พบนางนั่นเองเมนูไตปลาแซงว่านะคะ ต่อไปผักโฉมและผักหวาน ผักโฉมชื่อเพราะพร้องเป็นโฉมน้องหรือโฉมไฉน ผักหวานซ่านสวงในใคร่ควรรักผักหวานนาง บทนี้กล่าวถึงผักสองชนิดคือผักโฉมกับผักอะไรลูก ผักโฉมกับผักหวานแล้วเปรียบเทียบว่าผักโฉมเนี่ยคือโฉมของน้องหรือโฉมของนางใดเห็นไหมเป็นโฉมน้องหรือโฉมของนางไหน ส่วนผักหวานนั่นน่ะเหมือนกวีได้แลเห็นก็ทำให้ความรักอันหวานซึ้งแผ่ซ่านไปทั้งหัวใจแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจนั่นเอง อันนี้ก็เป็นบทสุดท้ายของอาหารคาวนะคะ แล้วก็จะไปต่อที่ผลไม้แล้วก็อาหารหวานนะคะในวันถัดไป วันนี้เราจบแค่ตรงที่อาหารคาวนะคะ งานของนักเรียนคือให้นักเรียนนะคะเลือกเมนูอาหารคาว จะเน้นนะอาหารคาวครูไม่เอาอาหารหวานนะลูก เอาอาหารคาวในเรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานที่เราเรียนไปวันนี้มาหนึ่งอย่าง เลือกอะไรก็ได้ จะเอาแกงเทโพ แกงมัสมั่น ข้าวหุง อะไรก็ได้ที่นักเรียนอยากทำมาลูก และให้นักเรียนเนี่ยปั้นดินน้ำมันออกมาเป็นเมนูอาหารนั้นนะคะ ใส่ปั้นนี่นะใส่ถ้วยโฟมก็ได้ลูก ถ้วยโฟมหรือนักเรียนมีถ้วยอะไรใส่อะลูก ให้เวลาในการทำ1อาทิตย์นะคะ การส่งงานเหมือนเดิม ถ่ายรูปผลงานและเอาให้มัน แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่กับตนเองคู่กับผลงานนะคะ ครูมีตัวอย่างมาให้ดู นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่เขาทำมา อันเนี้ยเขาเอาดินน้ำมันมาปั้นนะคะลูก เมนูหมูแหนม อันนี้เป็นเมนูหมูแหนม เมนูหมูแหนมนะคะ อันนี้เป็นเมนูขนมจีนน้ำยา อันนี้เป็นเมนูก้อยกุ้ง อันนี้เป็นเมนูข้าวหุงเห็นไหมลูก เขาทำแบบเต็มโฟมแล้วมันก็ดูสวยงามเห็นไหม อันนี้เป็นเมนูก้อยกุ้ง อันนี้เป็นเมนูราดเตียง อันนี้เป็นเมนู หลุมนะคะ หอรออุมอหลุมไม่เอกรุมรุมนะคะลูกรุมรู้สึกว่าอันนี้อ่านยากมากรุมนะคะ นี่นะคะเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างนักเรียนดูตัวอย่างตามนักเรียนดูตัวอย่างจากเขาได้นะคะ ดูแล้วก็ทำนะคะ10คะแนนนะคะ งานนี้ทำออกมาให้สวยงามนะคะ ไม่เอาแบบว่าปั้นให้มันเหมือนเด็กอนุบาลนะคะ ไม่เอานะลูก เอาให้มันเหมือนเด็กมัธยมหน่อยนะคะ ปั้นให้มันออกมาเป็นอาหารให้ครูดูแล้วมันใช่นะคะ ทำให้เสร็จให้ทำภายใน1อาทิตย์นะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปลงมา วันนี้ก็พอเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ